สวัสดีค่ะ มาชมดอกกล้วยไม้ออนซิเดียมตุ๊กตาเริงระบำ เป็นสวนเลยนะคะ ออกดอกให้ได้เห็นได้ชม ทุกต้นทุกกระถางสีเหลืองอร่าม สวยงามมากเลยนะคะ ความงามของกล้วยไม้ออนซิเดียมตุ๊กตาเริงระบำ ต้องมาชมที่ช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube มีให้ได้เห็นได้ชม ตลอดช่วงฤดูกาลเลยนะคะ ซึ่งเป็นกล้วยไม้ไม้ดอกไม้ประดับที่ออกดอกเก่งมากเลย ความสวยของเขาสีเหลืองอร่าม ทั่วเต็มสวนโดดเด่นเลยนะคะ ช่อดอกยาวดอกดก เห็นถึงความงามของดอก ดูแล้วไม่เบื่อเลยนะคะ ทุกต้นเราจะเห็นการบานของช่อดอก แล้วก็จะมีช่อดอกที่ยังตูมอยู่ที่กำลังพร้อมจะผลิบานให้ได้เห็นได้ชม ในเร็ววัยนี้เลยนะคะ เสน่ห์ของกล้วยไม้ออนซิเดียมตุ๊กตาเริงระบำ ต้องยกให้ขาวออกดอกเก่ง แล้วก็มีความสวยงาม ดอกก็บานนานทน ให้ได้เห็นให้ชมอยู่นานเลยนะคะ แล้วก็ลำต้นของเขา เป็นลักษณะต้นที่ เป็นฟอร์มกอ ก็จะแตกหน่อแตกกอออกมา สมบูรณ์ แล้วก็ การที่จะมีโรคมาเยือนน้อยที่สุดเลยนะคะสำหรับกล้วยไม้ออนซิเดียม ตุ๊กตาเริงระบำ การแตกกอของเขาสามารถขยายพันธุ์ปลูกลงภาชนะปลูกใหม่ ได้อีกหลายกระถางเลยนะคะ เหมือนกระถางนี้ยื่นออกมา มีฟอร์มกอที่ยื่นออกมาแบบนี้ ก้านดอกช่อดอกนี้มีลักษณะ บานออกมาให้ได้เห็นได้ชม แล้วก็มีดอกที่ วายเราก็สามารถตัด ในส่วนตรงนี้มาปลูกใหม่ ได้อีกหนึ่งกระถางเลยนะคะ เหมือนกระถางนี้เหมือนกันนะคะ กระถางนี้ก็จะมีฟอร์มกอที่ยื่นออกมานอกกระถาง ถ้าดอกของเขามีลักษณะการ ทิ้งโรยออกเราก็สามารถ นี่เลยนะคะ ตัดใน จุดส่วนตรงนี้ออกมาแล้วก็ปลูกลงภาชนะปลูกได้อีก เหมือนดังเช่นกระถางนี้เหมือนกันค่ะ กระถางนี้เราก็สามารถตัดและก็ นำไปปลูก ได้อีกกระถางเหมือนเช่นกันนะคะ เป็นไม้ดอกไม้ประดับที่เราคู่ควรปลูกไว้ในสวนเป็นอย่างมากเลยนะคะ เนื่องจากกล้วยไม้ชนิดพันธุ์นี้ ปลูกเลี้ยงง่ายทนต่อโรค และก็ที่สำคัญ ดอกของเขามีให้ได้เห็นได้ชม อยู่บ่อยครั้งความสวยของดอก ก็ชนะใจ เลยนะคะ ตุ๊กตาเริงระบำ สมชื่อเลยนะคะ ดอกสวยงามมาก ดอก เป็นรูปผู้หญิงใส่กระโปรงนะคะ ดูงดงาม ไม้ดอกไม้ประดับที่คู่ควรปลูกไว้ประดับสวนอีกชนิดพันธุ์หนึ่งนะคะ